วันนี้ขอเสนอผักกระเฉดไฟแดง เหมือนเคยครับ เครื่องปรุงก็มีดังนี้ เป็นเครื่องปรุงที่มีติดครัวติดบ้านกันทุกคนนะครับ เคล็ดลับที่ทำให้ไฟลุกก็คือเติมน้ำลงไปด้วยนะครับ ใส่พริกเยอะหน่อยผมชอบทานเผ็ดครับ ตั้งกระทะกับน้ำมันให้ร้อนเลยนะครับ ให้ร้อนจนเกือบเดือด ไฟถึงจะลุกได้ดีนะครับ ระวังไฟไหม้กันด้วยล่ะครับ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับ ใช้เวลาผัดไม่นานครับ ผัดแป๊บเดียว ถ้าผัดนานเดี๋ยวผักไม่กรอบอร่อยนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว พร้อมตักใส่จานครับ ทำง่ายๆครับ ลองทำตามกันดูนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกทำมาทานที่ร้านอร่อยแน่นอนครับ